สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมโรงเรียนบ้านท่าเสียวกันนะคะ ไปกันเลย
กันเลยครับ ต่อไปเราจะพาไปชมอาคารเรียนของเรากันนะครับ
ไปกันเลย
ต่อมามาดูห้องเรียนของพวกเรานะครับ ห้องเรียนของพวกเรามีกระดานไว้บอร์ดอันยักษ์มีทีวีด้วย
และก็มีสื่อครบครันค่ะ
ไปคือสนามเด็กเล่นของพวกเรานะครับ ของน้องๆอนุบาลคือ ไม่มีความอันตรายใดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ พี่ม.1ไปนั่งยังไม่ขาดเลยขนาด น้ำหนัก 59 จะ 60 เลยนะครับ ยังไม่ขาดเลย แข็งแรงมาก แข็งแรงมากรับประกันเลยนะครับ ว่าน้องๆที่มานั่งจะไม่มีการได้รับบาดเจ็บอะไรครับ เห็นไหมครับ พี่ม.1หนัก 60 โลยังนั่งไม่เป็นอะไรเลยครับ
ต่อมาโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเราสะอาดปลอดภัยค่ะ
นะครับ ผมจะพาไปดูห้องน้ำของเรา ห้องน้ำของเรามีการแยกชายหญิงอย่างชัดเจนแล้วก็สะอาดถูกสุขลักษณะ สุขาดีมีความสุขนะครับ เปิดเข้ามา นี่นะครับ เป็นโถนั่งอย่างดีเลย ถ้าเรานั่งเราก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็
โรงเรียนบ้านท่าเสียว เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 127 คน บุคลากรจำนวน 18 ท่าน โดยการนำของนายณรงค์ ฝุ่นมะนาว ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้พัฒนาการฝึกสอนอบด้านอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม และโครงการสุขาดีมีความสุข โดยจะได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายดังต่อไปนี้ โครงการสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมได้กำหนดเกณฑ์ในการดำเนินงาน 3 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ความปลอดภัย โรงเรียนบ้านท่าเสียวได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และได้ประชุมวางแผนกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัย และด้านสิ่งแวดล้อมจัดทำแผนงานหน้าที่ในการดำเนินงานอย่างชัดเจน โดยจัดทำคำสั่งประกาศเพื่อให้นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนได้รับทราบนโยบายของโรงเรียน ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ด้านที่ 2 สุขภาพอนามัย โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมป้องกัน ติดตามดูแลด้านสุขภาพอนามัยอย่างเป็นระบบ โดยจัดอบรมให้ความรู้ รณรงค์ป้องกัน การให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาด้านสุขภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากสถานพยาบาลในชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หน่วยงานในท้องถิ่น ในการให้ความรู้ การป้องกันและการดูแลรักษาสุขภาพของผู้เรียนและบุคลากร เช่นฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย การจัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการจัดทำประกันชีวิตเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนและครอบครัว ด้านที่ 3 สภาพแวดล้อมในการทำงาน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านท่าเสียวมีความร่มรื่น สวยงาม สะอาดปลอดภัย ทั้งภายนอกและภายในอาคาร ได้มีการสำรวจปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ต่างๆ ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการแบ่งเขตรับผิดชอบในการดูแลรักษาสะอาดบริเวณโรงเรียนแก่นักเรียนทุกระดับชั้นอย่างชัดเจน ห้องเรียนน่าอยู่สะอาดสวยงาม สะดวกสบาย ปลอดภัย มีสื่อครบครันเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ โครงการสุขาดีมีความสุข ประกอบด้วย 4 ด้าน ในวันนี้โรงเรียนบ้านท่าเสียวจะได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการดังนี้ โรงเรียนบ้านท่าเสียว มีห้องน้ำเพียงพอสำหรับเด็กๆ และบุคลากร ได้รับการพัฒนาให้ได้มาตรฐาน สุขาดีมีความสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3 ปัจจุบันห้องน้ำทุกหลังในโรงเรียนมีความสะอาดปลอดภัย พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกโดยถูกติดตั้งไว้อย่างเหมาะสม อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุดเสียหาย มีป้ายคำแนะนำและแยกห้องน้ำชายหญิงชัดเจนเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนั้นแล้วห้องน้ำของเรายังมีสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สะอาดสวยงามและถูกสุขลักษณะ อากาศถ่ายเทสะดวกและที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนค่ะ